นักบุญทุนลูกค้าอย่างนี้แล้วถ้าคุณแบบไม่เอาเปรียบลูกค้าคุณคุณแบบให้อะไรที่ลูกค้าคุณเขารู้สึกว่าเขาอิ่มเอมเขาพอใจมันจะมีข่าวแบบนี้หรือเปล่าล่ะ บุญจริงๆมันเป็นบุญแบบที่เราเข้าใจกันหรือเปล่ามันจริงๆไม่ใช่มันอาจจะเป็นแค่ค่า พี อาร์ ก็ได้เราจะไปรู้เหรอมันก็เหมือนการทำการตลาดแบบนึงภาษาทางโลกเขามีคำว่าฟอกเงินแต่ภาษาทางพระหนูอยากใช้คำว่าฟอกบุญ หนูมองเป็นปริศนาธรรมนั่นแหละพวกแบบใช้ชีวิตแบบว่าผ้าปิดตามันก็มองอะไรไม่เห็นหรอกเหมือนพวกแบบถูกทองบังตานั่นแหละท้าวเวสสุวรรณมีผ้าแดงยังไม่หนักเท่าอีพวกที่ทองบังตา
ตัวของเขาเองได้ออกมา feedback กับทางพี่แพรรี่โดยตรงไหมครับ
ใครคะใครจะ feedback กับหนูหนูไม่รู้แต่ถ้า feedback ก็ได้แต่ว่าหนูยืนยันว่าที่หนูพูดตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้หนูยังไม่ได้เอ่ยชื่อใครเลยแล้วก็ไม่ได้เจาะจงเคสไหนเพราะหนูรู้สึกว่าเคสที่ทำแบบนี้ในออนไลน์ไม่ได้มีที่เดียวมีอีกหลายที่เพียงแต่ว่ามันไม่มันไม่ใช่เป็นเคสที่ถูกหยิบขึ้นมาแล้วก็เป็นข่าวแบบที่โหนกระแสเอามาทำแบบนี้แล้วกันแต่ถามว่าเคสอื่นที่ทำในลักษณะคล้ายๆแบบนี้มีไหมมีจ้ามี
หลายๆเอ่อหลาย ๆ คนก็ออกมาปกป้องฝั่งทางเขาเหมือนกันว่าแบบว่าเอ้ยมีการทำบุญช่วยเหลือคนนู่นนี่นั่น
ค่ะ มันคนละเรื่องกันก็อย่างที่ก็พูดในรายการวันนี้ไงนักบุญทุนลูกค้าอย่างนี้คุณโอเคเหรอหรือหนูอย่างที่หนูสรุปวันนี้คือคนเราถ้ามันเขาจะมีจิตใจที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เขาควรเขาควรแสดงสิ่งเหล่านี้กับคนที่มีอะไรบางอย่างกับเขาเช่นถ้าคุณเป็นแม่ค้าคุณควรเริ่มต้นการแบบจิตใจบุญสุนทานกับคนที่เป็นลูกค้าคุณก่อนไหม เออถ้าถ้าแล้วถ้าคุณแบบไม่เอาเปรียบลูกค้าคุณคุณแบบให้อะไรที่ลูกค้าคุณเขารู้สึกว่าเขาอิ่มเอมเขาพอใจมันจะมีข่าวแบบนี้หรือเปล่าล่ะ อันนี้แค่นี้มันก็มองได้ชัดแล้วว่าบุญจริงๆมันเป็นบุญแบบที่เราเข้าใจกันหรือเปล่ามันจริงๆไม่ใช่มันอาจจะเป็นแค่ค่า พี อาร์ ก็ได้เราจะไปรู้เหรอมันก็เหมือนการทำการตลาดแบบนึงแต่เอาเรื่องบุญมาทำให้เรารู้สึกเหมือนว่าเขาช่วยเหลืออะไรแบบนี้แต่หนูรู้สึกว่าสิ่งที่เขาได้กับสิ่งที่เขาให้อ่ะมันไม่ได้ balance กันไม่ได้ว่าเคสไหนนะแต่ที่หนูเห็นเห็นอยู่ว่าที่ทำทำกันอยู่ในโลกออนไลน์อ่ะหลายๆคนก็คือได้กำไรที่มันไม่ค่อยจะโอเคกับกับการที่เอาเปรียบคนแล้วก็แบ่งกำไรส่วนต่างนิดๆหน่อยๆไปทำเรื่องพวกนี้แล้วคนก็เข้าใจว่าเข้าใจว่าเป็นแม่พระพ่อพระกันไปซึ่งมันไม่ถูก
อย่างนี้คำถามจากชาวเน็ตที่เขาว่าเอาเงินบาปไปสร้างบุญเนี่ยมันก็มันก็จะได้ไม่ได้บุญ
มันไม่ได้หนูว่าจุดประสงค์จริงๆถ้าบุญจริงๆมันต้องมาเริ่มต้นจากเจตนาที่มันบริสุทธิ์ก่อนแล้วอันที่สองวัตถุทานวัตถุทานคือสิ่งที่ให้ก็ต้องมีแหล่งที่มาที่มันบริสุทธิ์มันถึงจะได้เข้าองค์ประกอบของการให้ทานจริงๆในทางศาสนาแต่มันไม่ใช่ด้วยการที่วันดีคืนดีหนูไม่ได้พูดถึงเคสไหนนะแต่วันดีคืนดีเหมือนเราไปแบบไปเอาเปรียบคนอื่นมาอย่างเงี้ยแล้วก็เอาสิ่งที่ได้มาจากความเดือดร้อนความทุกข์ของคนอื่นแล้วก็เอามาฟอกภาษาทางโลกเขามีคำว่าฟอกเงินแต่ภาษาทางพระหนูอยากใช้คำว่าฟอกบุญอย่างเงี้ยคุณคิดว่ามันได้บุญเหรอมันไม่ได้บุญหรอก
อย่างนี้ลูกค้าก็จะได้บุญใช่ไหมฮะ
เขาก็ไม่ได้เต็มใจจะให้อีกอ่ะเขาเธอสรุปก็คือมันก็เหมือนแบบการทำอะไรที่มันไม่ได้ประโยชน์เลยเปล่าประโยชน์ไปเพราะคนเจ้าที่เป็นเจ้าของเงินจริงๆเขาก็ไม่ได้เต็มใจหนูว่าไม่มีใครหรอกที่อยากถูกเอาเปรียบเพื่อที่บอกว่าเออฉันเอาเปรียบเธอนะเดี๋ยวแต่ฉันเอาเงินเธอไปทำบุญเขาก็จะบอกว่าไม่ต้อง ไม่ <laughs> อยากใช้คำพูด <laughs> เซนเซอร์ไม่ไม่ต้องสอใส่เกลือกค่ะกูทำเองอยู่ได้ทุกวันอยู่แล้วเออไม่ต้องทำแทนกูเดี๋ยวกูทำเองถ้ากูอยากทำอะไรประมาณนี้
แต่บางส่วนก็บอกว่าฉันเต็มใจนะ
ไหน
บางส่วน
ก็มีแต่อีนั่นแล้วแหละที่เต็มใจค่ะแต่ไม่ใช่ทุกคนไงประเด็นคือไม่ใช่ทุกคนหล่อนเต็มใจก็เต็มใจไปแต่มันไม่ใช่ทุกคนทุกคนเขาเต็มใจด้วยหรือเปล่าล่ะถ้าสมมติทั้งร้อยคนที่แบบเสียหายอ่ะหนูว่าสักสองคนมีไหมก็อาจจะมีอยู่แต่ก็มีในรายการโหนกระแสวันนี้ก็ยังมีมาคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยหนูเรียกคนพวกนี้ว่าเป็นบัวเต่าถุย บัวที่บัวที่มันมันเปื้อนโคลนแม้แต่เต่ามันก็ไม่กินไงเพราะว่ามัน
เป็นบริ
มันจมโคลน
อีกเหล่าเลย
พอจะได้เห็นท้าวเวส
ดอกไม้วันนี้ดอกไม้
อ่ะ
ดอกไม้จริงหรือเปล่า
เออดอกไม้ของเรา
ดอกไม้ดอกไม้ทอง
เออดอกไม้
เอาดอกทองมาให้มันตัดกับชุดดำที่ไว้ทุกข์ แล้วเราก็แบบเป็นมีมไปไม่ใช่เราก็เห็นก็
มีพอยอะไร
กระแสดอกทองมันมาแรง
อ๋อ
<laughs> กระแสดอกกุหลาบทอง
เออ
มันมาแรงแล้วก็เลยแบบติดมาเพื่อให้มันเป็นกิมมิคอันนี้มาจากสำเพ็งแล้วก็ดอกเดียวไม่ขายด้วยขายยกถุงเลยถุงหนึ่งมีประมาณห้าสิบถึงหนึ่งร้อยดอกเขาถึงจะขายราคาต่ำมากนี่ไม่ไม่กี่สิบบาทเอง
อันนี้เอฟ มาจากที่ไหนอะ
กี่เปอร์เซ็นต์
เอามาติดสวยๆประดับ
กี่เปอร์เซ็นต์ได้อะ
อ่าไม่ไม่มีเปอร์เซ็นต์ทองเลยเพราะว่าใช้สีพ่นเอาแต่ว่าดูเหมือนทองอยู่เวลาใส่ออกรายการแล้วสีสวยก็ได้เหมือนกันอ่ะถ้ามันต่างกันตรงไหนกับไอ้ที่คุณได้ได้ไปแล้วเขาบอกมันไม่ได้มีมูลค่ามันเป็นของแถมอันนี้ก็เหมือนกันนี่ก็มันค้าขายขายไม่ได้แต่ซื้อถูกกว่าได้
ได้เป็น
นี่จะเอามาเพื่อบอกแค่ตรงนี้ว่าเนี่ยซื้อถูกกว่าได้นะโดยที่ไม่ต้องไปรอของแถมมึงอยากไปอยากได้ทำไม
แถมได้เป็นกระสอบด้วย
เออมึงอยากไปอยากได้ทำไมไอ้ ดอกกุหลาบจีนนั่นน่ะ กับทองฮ่องกงอ่ะทองกงเต็กอยากเอาไปทำไม เอาไปแล้วก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์ได้บางมากเลยฉีกก็ขาดวันนี้วันนี้ในรายการ
พี่แพรรี่ท้าวเวสปิดตามันมีความหมายไหม
มี <laughs> ถามอีกแล้วนะ
อธิบายหน่อยอยากรู้อยากรู้
อ่ะ มันก็มีแหละท้าวเวสปิดตาก็คือแบบหูหนวกตาบอดไง
อืม
ใช่ไหมล่ะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่หูหนวกตาบอดคนก็จะได้แบบไม่รู้ไม่เห็นไงเหมือนลูกค้าที่แบบหลงเข้าไป เอฟ เงินเอฟทอง เอฟ อะไรกันนั่นแหละมันก็พวกเดียวกับท้าวเวสสุวรรณที่ปิดตานั่นแหละหูหนวกตาบอดความมีความโลภมีความหลง แล้วก็ไม่ตั้งสติการเห็นแค่ของราคาถูกของสามหมื่นเหลือเหลือสามพันอะไรแบบนี้ก็ยังจะไปซื้อไป เอฟ อยู่สำหรับหนูนะหนูมองเป็นปริศนาธรรมแต่ถ้าทางความเชื่อมันไม่ได้มีอะไรหรอกก็ปิดพระบางพระยังไม่ได้เบิกเนตรอะไรแบบนี้เขาก็ปิดตาพันตาไว้เป็นเรื่องปกติ แต่สำหรับหนูหนูมองเป็นปริศนาธรรม นั่นแหละพวกแบบใช้ชีวิตแบบว่าผ้าปิดตามันก็มองอะไรไม่เห็นหรอกเหมือนพวกแบบถูกทองบังตานั่นแหละท้าวเวสสุวรรณมีผ้าแดงยังไม่หนักเท่าอีพวกที่ทองบังตา ตื่นทำไม่ฟังกันไงมันก็เลยตื่นทอง เออนั่นแหละโอเคไหมคะ
พี่แพรรี่ขออนุญาตถามอีกหนึ่งเรื่องในรายการที่เราได้มีโอกาสพูดอะค่ะถึงเรื่องที่เออเคยเป็นผู้เสียหายแล้วเหมือนแบบถ้าเขาปรับปรุงเราก็จะให้เขาจะให้โอกาสในการเหมือนแบบก็จะไปอุดหนุน
ค่ะ ยังจะยังจะไปอีกเหรอคะ
อ่าที่เขาจะอุดหนุนอีก
ยังไม่หลาบอีกเหรอได้ดอกกุหลาบมาแล้วยังไม่หลาบอีกเหรอ มันก็เกินไปยังดูไม่ออกอีกเหรอยังจะแบบโอ้หนูว่าคนพวกนี้หนูไม่อยากพูดกลางๆก็คือเข้าใจว่ามันเป็นสิทธิเราไม่สามารถไปห้ามใครได้ว่าเขาจะศรัทธาเขาเชื่อใครแต่ถึงขนาดนี้แล้วว่าก็คิดให้ดีๆแล้วกันเพราะว่าเวลาที่คุณแบบพอใจอยากจะไปยังอยากจะไป
เราอยากจะ
support เขาอะไรเขาคุณก็บอกว่ามันก็เป็นความรู้สึกของฉันมันเป็นมันเป็นมันเป็นความเห็นส่วนตัวของฉันใช่แต่เวลาเดือดร้อนมาทำไมมึงไม่บอกว่าเป็นความเห็นส่วนตัวมึงบ้างล่ะ วิ่งแจ้นหาสื่อหาอะไรให้เขาช่วยใหญ่มานั่ง หน้าเศร้าในรายการโหนกระแสบอกว่าตัวเองถูกเอาเปรียบถูกอะไรก็ให้นึกถึงบ้างเวลาเวลาถูกเอาเปรียบถูกอะไรไม่เห็นมองว่าเป็นเรื่องส่วนตัวเลยแต่เวลาจะไปหลงไปศรัทธาไปเชื่อบอกเป็นศรัทธาส่วนตัวของฉันอมท้าวเวสสุวรรณเข้าปากไปเลยค่ะ <laughs> จะได้ฉลาดขึ้นถ้าเอาแขวนคอแล้วมันไม่ทำให้ฉลาดอมเข้าคอแล้วกลืนลงไปไอ้ไข่ด้วยกลืนลงไปให้หมด
เราเราอยากจะบอกอะไรกับคนที่เหมือนแบบโดนแล้วแต่ยังยังยังเหมือนแบบอาจจะมีโอกาสกลับไปอีกอะไรอย่างเงี้ยถ้าเขาปรับปรุงตัวใหม่อะไรอย่างเงี้ย
ตาสว่างถ้ามันอะไรบังตาอยู่ให้ไปเช็คไปหาหมอตาบางทีเศษทองมันอาจจะบังตาดำอยู่ก็ได้ <laughs> มันก็เลยมันก็เลยตาบอดไปหาหมอตาเช็คตาไปถ้าหาหมอตาไม่ได้ก็ น่าจะเยียวยาแล้วแหละเออเวรใครกำมันอย่างหนูบอกว่าบัวมีหลายเหล่าถ้าคุณแบบ คนเขาพยายามจะดึงคุณออกมาจากโคลนแล้วว่าไม่ให้คุณเป็นบัวเต่าถุยใช่ไหมแต่คุณยังอยากจะเอาหัวมุดโคลนอยู่อย่างที่หนูพูดในรายการก็สุดแล้วแต่เธอค่ะเพราะเวลาเอาหัวมุดโคลนหนูก็ไม่ได้ไปเปื้อนโคลนด้วยเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของคุณ คิดกันให้ดีเอากันให้ดีสังคมเขา ช่วยช่วยกันตั้งคำถามช่วยกันตีแผ่เรื่องแบบนี้เพื่อที่จะทำให้คนในสังคมตื่นรู้มากขึ้นมีสติปัญญามากขึ้นแต่คุณกลับทำตัวคุณเป็นแบบบัวเต่าถุยใครก็ช่วยคุณไม่ได้เงินใครเงินมันก็อย่างที่มีคนบางคนเขาบอกเลยว่าเงินอยู่ในกระเป๋าคุณนี่ เขาไม่ได้ไปแบบไปล้วงเอานี่คุณเต็มใจจะแบบไป ควักให้เขาเองก็ช่วยไม่ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใครอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel Top DARA และแฟนเพจ Facebook Top DARA ได้เลยนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนยังไม่หมดนะคะ อย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน Top DARA กันด้วยนะคะ